ครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับเจ้าภาพมาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้คนเยอะมาก คนห้าพันกว่านะครับ สอดแจกจากปางพี่น้องลอยกระทง โอ้โห ป๊าดบาวเอกไหม ป๊าด ขอบคุณแน่ขอบคุณแน่ ขอบคุณแน่ ยังเกาะ บอบอได้ไปไป ปัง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  ปังปังปังโอ้ กินไอ้เหลืองคือกินไอ้นี่ไหม
เจ้าของกับเป็นสีเหลืองคือกันนั่นล่ะ โอ้ย จุงขาว
มาดินี่ปลาอ่อยพุ่น มันบ่ ระดับพระเอกเงินล้านสิบ่มันจังได้
สวัสดีครับ
ไกลบ่ฮึมื้อนี่
ร้อยสวัสดี
ร้อยสี่สิบ
โอ้บ่ไกล
มี
สิได้ขับเองแล้ว
เอา
พอยังสนแล้วสิเมื่อแล้ว
ว่า
เดี๋ยวผมครับพ่อผมครับ
ครับเอง
นี่สิ
ขับเองตัวบ่มีคนขับ
แล้วจะไปครับให้เรา
เอาเมื่อไปใส่
เราไปธุระเราเราขึ้นหอดภรรยาเรา
เอาเมื่อทั่วข้าวบ่เฮ้ยจังไหน
เมื่อเลย
เอาเมื่อไม่
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วเรา
ไม่ไหวแล้ว
คิดถึงมากแล้ว
เอ้ยเนาะ
ผากเอ้ยวะ
เอ้ย
อ้าวปัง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 
ได้ครับ
ฝากช่องพ่อกำชัยนี่เด้อ
ฝากว่า
นนท์ชานนท์ระเบิด Official
โอ้โห
ตายแต่เด้อ ตื่นเนี่ยเต็มบ่
เอาไหมเอาไหม เกิดขึ้นเร็วมากครับ เพราะ
จะมาหา
ฮะ มันเกิดขึ้นเร็วมากเพราะข่อยหอมก่อนนั่นแล้ว อิหยังอ่ะ
ได้ยินข่าวอาจารย์แล้วบ่
ยัง
แล้วบ่ได้อยู่สกลเด้
แล้วอยู่ใส่
แล้วบ่ได้กินหมา
เรากินเรากินสากศพ
ไปว่าไปว่าเป็น
เรากินสากศพ
ไปว่าเป็นเลยตายเด้อ
อย่าว่าเพิ่นกินหมา
ตุยตันออกเนี่ย
บ่บ่เป็นหยังดอก
บ่หยอกได้พี่น้อง
เออ แต่ว่าอันท่าแรกเขากินอีหลีเด้
ห้ามดราม่าเด้อ
<laughs>
ห้ามดราม่านะครับ ห้านเว้ายังผิดขอโทษพี่น้องทางสุรินทร์นำเด้อผู้สกลนำเด้อ
บ่เป็นหยังเขาถือเลขคือเก่ามื้อนี่
อย่าไปดราม่า
ซื้อเลยมื้อนี่สามหนึ่งตัวเดียว
ข้อยก็มัก
หนึ่งสามหนึ่งสองซื้อเลย
ฟันหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเมื่อคืนเนี่ยฝันเห็นเด็กน้อยมาหา
ซัวครับบ่ให้เว้าความซัวเจ้าของ
อืม
นึกว่ามื้อนี้วันที่สิบสองสิซื้อเลขลาวว่าอุ๊ยวันลอยกระทงออกแน่ๆวันที่สิบสอง
ออกบ่บัด
มันออกสิบห้าเจ้าของเจ้าห้องแต่เอ้ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่
สิบห้า
เออ
หนึ่งห้าเออห้าหนึ่งสามหก
เออซัวครับบ่ความซัวของข้อย
บ่ซัวดอก
สามสองหนึ่งอยู่
มันสิถือเลขไงถ้าถือเลขลาวมันสิคัดโชคมั้ยเลขใหญ่เข้าก็จะประมาณสี่ห้าแสน
เบอร์ โอ๊ย บ่มีฮอด โอ้สาธุบ่มีฮอดเงินสิอั่นจ่ายอันเก่าเขาอยู่นี่
ฮะอิหยังเอาสิเว้าพื้นสิว่าโดนติ
บ่ได้ว่าค่ะบ่ได้ว่า
เบ๊ปากใส่แหม
วันนี้ต้องขอบคุณพระฤาษีนะ
อ๋อ
เออ
จะบ่ได้เบิ่งฉากนี่ติ
บ่เขาบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
เว้ยเขาแปลเป็นพระฤาษียังสวยต้องรอชม
เห็นบ่
เพิ่นเอาถือไปอย่างดีจะบ่ลืมไทย
บ่ หนูบ่ได้เบะปากใส่พระอันไอ้วัดดอกค่ะ
อืม
พ่อกานต์ชัยน่ะเบะปากใส่หนูตอนนี้เดี๋ยวนี้
เออเออเห็นบ่ล่ะ
เห็นบ่
อิจฉาความสวยไง
เออ
ถ้า
อิจฉาผมไงผมดก
เห็นบ่ต้องสั่นแล้ว
เขามูลี่เฮา
เนาะ
อืม
อิจฉานุ่มแหมบ่ทอกันหั่น
อ้าว
ตั้งเสร็จแล้วพอกันใส่กับหมอลาย
เยินพ่อทอรุ่นนี้
อุ้ย
ก็
พ่อใหญ่
พ่อแต่ว่าพ่อ
<laughs>
อ้าวนั่นข่อยบ่ได้ว่าเด้อค่ะ ไอ้วัดเด้อว่า
บ่ มีแนวหนึ่งสิบอกสู่ฟัง
อิหยัง
โหดสิไม่อายเนี่ย
โอ้ย
แล้วโอ๊ยข่อยก็บ่ประทับใจแท้วู้นี่แล้วพระเอกก็เป็นลายเป็นทั่วเป็นหยัง
เออเอออ้าว
นั่นคงเป็นรอยเป็นหยังบัดนี้ เป็นรอยเป็นหยัง
เป็นอีหลีได้แม่ซ่าสุ บ่ได้บ่ได้บ่ได้เล่นตลกบนเวที เออแต่ว่าแปดปีบ่ได้พ้อพ่อแหลม
อิหยังอีกโอ้ยผู้ใดนี่ผู้น้อยๆนี่
แม่พ่อไปนำเอาเรื่องเรื่องล่ำ
ผู้น้อยๆไหม
พ่อผู้นี้แต่งก่อนลำพร้อมติ
บ่พ่อเอาไปให้เพิ่น
อ๋อไปให้เพิ่น
เอาปึ้ม
อืม
ปึ้มหมอลำไปให้เพิ่น
อืม
อืมมันก็มา
มื้อนั้นก็เลยเว้ากันกล่อมจั่งใดจั่งมาหานี่เอ้า
เอาก็เลยว่าว่าอยากมาอยู่นำพ่อบ่
อ๋อพ่อว่าจั่งซี้แม่นบ่
เออมืออยู่บ้านเสียบีนะ
อา
จะไปอยู่เนี่ยพ่อแต่ว่าเพิ่นสิเอาลูกบ่
อ๋อไวๆนี่ติบ้านเสี่ยบี้รัตนบุรีใกล้ๆเนี่ย
เอานี่เด้เนาะมื้อก่อนนี่แหม่
จับจูดมาเลยตินี่
จับจูดดึงมาเลยเด้นี่
เออบ้านเพิ่นอยู่ไสก่อนหน้านี้
ยามมื้อเช้ามาจังซี่ล่ะพ่อก็เลยโทรไป
อ๋อบ้านเพิ่นอยู่อั่นนี่บุบุรีรัมย์นี่ใกล้ๆนี่
หมออยู่ชัยภูมิแหม่
บ่บ้านเลาตัวนี้แหมอยู่กับแฟนเลาแหมอ๋ออยู่ชัยภูมิแม่นบ่
ชัยภูมิ น้ำน้องน้ำนุ่งพุ่นน่ะ
อืม
น้องเขยน้องสาว
แต่ว่าไอ้มอดเว้าว่าอยู่เลาอยู่ชัยภูมิอยู่ใกล้ๆบ้านไอ้บอนบ่ครับอ๋อห่างกันสิบสี่โล
มาว่าจังมันก็จะมันก็
อ้าวพ่อว่าว่าจั่งใดเอาจั่งจั่งมาอยู่นำพ่อว่าจั่งใดเอา
เพิ่นสิเอาลูกบ่เออท่านพ่อปฏิถามมันเบิ่ง
อืม
ก็เลยเช้ามาเที่ยงเลยโอ้บ่แม่นยามมื้อแลงเพิ่นมาแล้วก็เลยไปถามเพิ่น
อืม ถามไอ้โจน่ะบ่
ก็ว่ากันดีแล้วท่านมาแทนตำแหน่งบักกันที่น่ารัก
อ๋อ
อืม
เอ็ดดี้
กูก็เลยโทรยามมื้อเช้ามาก็เลยโทรให้เพิ่นมา
อืม
อาบน้ำอาบในมา
โทรมาโทรมาถามข่าวกัน ผู้พ่อผัดว่าชวน
ก็
มาอยู่นำพ่อซะลูกพ่อสันสันซำนี้ล่ะ
พอซ้ำสันทำนี่
ทางสะเทือนใจหน่อยนึงแต่ว่าบัดนี้เอาเพิ่นสิเอาลูกอยู่ติลูก
เขาจุดพลุบ่
บึ้ม
อืม มาเลยปุ๊บกับปุ๊บปั๊บกลับมาเลย
บัดนี้ก็พ่อเลยโทรว่าเดี๋ยวพ่อสิโทรกลับก็บ่คิดว่าพ่อสิโทรกลับดอกคือว่าเคยหยอกกันก็เลยบ่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องนี้
อืมอ๋อ
มาอยู่กับพ่อซะลูกก็คิดว่าพ่อเว้าหยอก
ครับ
แล้วก็เลยว่า
พอเว้าแล้วพ่อก็
โทรหาพ่อ
คือคือความจริงแหละพอเว้าบ่เว้าหยังความจริงหมด
เอาไปว่าตื่นสมาโทรไปอีหลีว่างไหนพ่อเอามาแต่แม่เอามาจากไหน
อืม
สิไปไสเอาว่าขึ้นน้ำตัวขึ้นทางนี้มันเอาแล้วตีตัวน่ะมามา
เพิ่นว่าสิมาถามเล่นนำมอดว่ามีงานรับเชิญรับหยังบ่
อ๋อ ปกติ ปกติคือเราก็อยาก อยากมีงานคือกัน
อยากมีงาน
อืมประจวบเหมาะกับการเราไปถามไปทาบทามเบิ่ง
ปกติ
อยากมาถาม
แล้วบอสโจก็เลยว่าก็ดีคือกันเดะล่ะ
ว่ามีงาน
มา มาก็มาจั่งซี้บ่
ครับ
ก็เลยมาเลย
เออ แอดดี้ก็บ่อยู่ผมยอมแล้วว่าซั่น
อา ครับ
ปกติรับแต่งานแหล่งานสู่ขวัญ
เขาตั้งตัวว่าซั่นน่ะ
บัดที่นี่เลยมาว่าเออ
อยากแล่ลิง
บัดที่นี่ก็เลยบัดนี้ก็เลยว่าเอองานรับเชิญรับเชิญเนี่ยบ่ได้รับโดนแล้วก็เลยโทรว่าสิโทรหาไอ้มอดไอ้มอดมันมีงานรับเชิญช่วงนี้ก็รับอยู่เด้อเพราะว่าตอนหน้านั้นน่ะคือปฏิเสธว่าบ่
โอ้ ครับ อา อา
เมื่อเลยบ่
รับงานเวที
ครับ
ครับบัดที่นี่เลยว่าบัดนี้สิรับแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
บ่ไปพุ่นเลยบ่ ฮะโอ้ลืมลืม
มีงานก็เอิ้นน้องแหน่เว้าตรงๆจังซี่ล่ะบัดที่นี่ว่าสิโทรมาฟังซี่ล่ะบัดนี้ไอ้มอดก็เลยเดโทรศัพท์ให้พ่อแหลมเว้า
หือ เออเรามา เอาเงินมา อั่นแจกเด็กน้อย
ปกติงานแหล่นี่เรารับ เวลากลางวันหรือกลางคืนครับ
กลางวันครับ
กลางวัน
ส่วนมากกลางวัน
มันก็ไม่ทบกับงานเนาะ
ครับ
ถ้าเรามีกลาง เขามีงานแหล่กลางวันอ่ะ เราก็สามารถรับได้ ขออนุญาตกับบอสโจอันนี้คือตกลงกันอยู่แล้ว
อ่ะพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
แต่ว่าบริหารของเอา
บริหารเจ้าของ
เพลิน
แต่
เอา
OFFICIAL
กลางคืนไม่ต้องมันไม่ต้องให้ขาด
อ่า กลางคืนก็คือต้องมาทำงานปกติ เว้นแต่ว่ารับไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับก่อนหน้านี้แล้วก็มี
อ่า
มีงานเดียว
อยู่ที่
ครับ
สามมกราอยู่ชุมพวง
อืม
เท่านั้นล่ะ
ครับไปไปรับเชิญอยู่ในตอนนั้นนอกนั้นส่วนมากมีแต่กลางวันไปทำขวัญไปสู่ขวัญหน้า
ครับ ครับ
ครับไปเป็นพระโสแหล่ไว้พร
เอาจะได้กับเป็น
ก็เลยลงไปก็เลยลง
กำลังใจให้ยาย
เดี๋ยวพ่อพ่อจะ
นิกรน้อยเมื่อปีนี้มามาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มโตแล้ว
ครับ ครับ
ใช้ชื่อนิกรน้อยเสียงสวรรค์เพชรบ้านแพง
ครับ
นิกรน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
จ้า
นะครับ หรือยายกระปุกลูกในอ่าที่พี่น้องได้เห็นในภาพจำในคือเสียงอีสานนะครับผม
นิกเนมกับปุ๊กลุก
อ่านี่กระปุกลูกคือมาอยู่สาวหน่อยคือเราใส่ชื่อไม่แล้ว
เอ้ย nickname <chuckles>
ขอบคุณ
เออได้ทิปพู้นน่ะ
นิกรน้อยเสียงสวรรค์นะครับนิกรน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองพี่น้องก็จะได้กับฝากเบื้องแย่ง
อืม
ลูกก็พ่อน่ะตั้งให้เพิ่น
นะครับ อ่าอ๋อพ่อเป็นคนตั้งเห็นบ่ครับลูก
เออพ่อน่ะตั้งให้
ได้อยู่ได้อยู่น้ำ
อ่าพ่อก็เลยว่ามาอยู่นี่ก็คือจะใส่ชื่อนี่ซะเพราะว่าอยู่นี่ก็คนมีคนชื่อนี่แล้วแม่นบ่ก็เลยใส่ชื่อเจ้าของซะนิกรน้อยเนาะ
เออ มันคือกระปุกอันใส่อันออมสินนี่แหม
อ๋อกระปุกลูกอ๋อตัวน้อยๆอ่านั่นเป็นยายเหรอเด้บัดนี้
เออแต่กี้แต่กี้เอาปอเท่านี้ มานี่ในลูกเราเลยเฒ่าแหม
ได้ลูกแล้วก็เลยเฒ่า
ว้ายบ่ อย่าว่าเฒ่าว่าจ่อยก็ว่าจ่อยธรรมดาบ่ต้องฮอดเฒ่าดอก
บ่ได้แท้ตลกอยู่นี่เป็นผู้ชายเบิดเนาะแท้
ครับ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ๆแม่น นี่ แท้ๆแต่พระเอกหมอลำมาเป็นชายแท้จักคนเอา
สวัสดีครับผม